สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน <laughs> สิพามาเบิ่งครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ ไถนาครับเนี่ย ปรับพร้อมครับเนี่ย อันนี้ไม่ได้ปรับรับจ้างนะครับนี่ ปรับเพราะมันเบิ่งได้ครับนี่ ปรับเพราะให้น้ำมันเสมอกันซื่อครับ ไล่ดินซ้ำนี้บ่ต้องฝากไว้ก่อนก็ได้ครับแล่น เอามาถมซะเลยครับเพราะว่ามันไกลอยู่ครับ สังเกตมั้งครับมันสิหอบมันสิบ่ม่วนครับ นี่ล่ะอีกปัญหาหนึ่งที่ผมบ่มักครับนี่มันแบบ มัน มันบ่ม่วนครับ มันหอบไปเบิดเลย นะครับสังเกตมั้งครับมันสิบ่ม่วนครับเห็นบ่ มันสิหอบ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 มาเลยเห็นบ่ครับ ก็สิประมาณนั้นล่ะครับ มันมีหญ้าครับมันก็เลยบ่มันก็เลยบ่บ่ม่วน อีกอย่างมันเหนียวพร้อมครับ นี่ครับเฮ็ดสไลด์จั่งซี้ผมบ่แนะนำครับนี่ เห็นบ่ครับเบิ่งล้อหน้าครับมันสิอันนั้นไปเลย ลูกหมากเราไปเร็วพร้อมครับ คันส่งเรานะครับมันไปเร็วพร้อม อันนี้นั่นเป็นหน้าลงครับนี่หน้าลง หน้าลงก็คือแมคโครมาหลอกไว้นะครับ มันเลิกกันแล้วครับบอกยังไง แต่ว่าหม้องนี้บ่ลมครับแต่ว่าเหนียว บ่คาจักเทื่อครับแต่ว่าเต็มล้อเลยคันมีน้ำดอกครับ ผมก็สิมาเว้าเรื่องปรับนาเนาะครับ แถวนี้เพิ่นแบบ ปรับพอเท่าใดเท่าหนึ่งเพิ่นก็เอาแล้วครับเพิ่นบ่คือจั่งแถว แถวใดวะ แถวอื่นครับแถว กาฬสินธุ์หมู่นั้นครับ เพิ่นบ่เฮ็ดคือกันครับ อยู่ทางนี้เพิ่นก็สิ ปรับพอเท่าใดเท่าหนึ่งเพิ่นก็เอาแล้วครับ แต่ว่าทางกาฬสินธุ์นี่ยอมรับมันครับมันเฮ็ดดีอีหลี แล้วเพิ่นก็ใช้เวลาโดนพร้อมครับ ในการปรับนานี่ครับ ในเทคนิคผมนี่ ผมสิไถตั้งแต่หม้องมันนูนครับหม้องใดมันบ่นูนผมสิบ่ไถ แล้วเพิ่นก็สิลูบเก็บงานคือจั่งอันนั้นเลยเดะครับ เพิ่นสิลูบเก็บงานคือจั่งเกรดดินกองเลยครับ ทางอื่นเพิ่นเฮ็ดดอกครับ แต่ทางนี้เพิ่นบ่เฮ็ดกัน ผมบ่เห็นผู้ใดเฮ็ดจักเทื่อครับ หรือว่าผมบ่เคยเห็นก็บ่รู้นะครับ แต่ว่าทางอีสานนี่เพิ่นสิ ทางนี้นะครับ เพิ่นส่วนมากเพิ่นสิเป็นกันเองครับ เซ็นก็ได้ ส่วนมากสิบ่เจอเงินสดครับ แบบไถยังบ่แล้วเจ้าของเงินน่ะ เจ้าของนาเอาเงินมาให้เลยจั่งซี้ สิบ่มีครับ ไถปีนี้เอามาให้ปีหน้าครับ ไถปีนี้เอามาให้ปีหน้าครับ ก็สลับกันไปเรื่อยเรื่อยจั่งซั้นล่ะครับ เห็นบ่ครับ ลงชั้นสองนี่มันก็อยากม้วนเห็นบ่ มัน มัน มันบ่หอบครับ มันบ่มีหญ้าเดะ มันก็เลยบ่หอบครับ ผมเป็นคนมือสั่นครับ เว้าดีดี เว้าตรงตรงเลยครับ ไปแล้วครับ ฮอยรถเกี่ยวครับนี่ ใช้เกียร์หนึ่งในการเหยียบครับ ใช้เกียร์สองในการไถเนาะ เบิ่งครับหญ้าหลายหลายจั่งซี้ ไถลงบ่ ครับส่วนมากก็ไร่นาไร่น้อยน้อยส่ำนี้เพิ่นก็สิไถดึงเอานะครับ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิไถจั่งใดครับนี่ ไร่นาไร่ส่ำนี้ผมสิถอยดึงเอาครับนี่ มันเป็นสี่เหลี่ยม อิหยังเกาะ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ เท่ากันทุกด้านน่ะ เขาเอิ้นว่าหยังนี่ล่ะครับ ผมจำบ่ได้ เห็นบ่ครับ ข้ามได้เราก็ข้ามไป เก็บหัวไว้ก่อนครับนี่ อันนี้เทคนิคเพิ่นครับ ผมบ่รู้นำเพิ่นคือกันว่าเพิ่นสิไปจั่งใดเนาะ เก็บหัวซี่ห้องครับ คลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่ ซาวนาทีครับ กะว่า เข้ามุมครับเนี่ย อันนี้เก็บมุมเนียนอีหลีครับนี่ แบบหันก้นเข้าแล้วก็สไลด์ออกเลยแหมครับ ผานตัวนี้เฮ็ดได้อยู่ครับ แต่ว่าผานซุมหางพวนน่ะครับเฮ็ดบ่ได้ครับ แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้ก็มีข้อเสียครับ โซ่ข้างครับ โซ่ข้างขาด แต่บ่ค่อยขาดดอกครับ เก็บมุมแบบนี้เนียนอยู่ครับนี่ หันก้นใส่เลยแล้วก็ แบบเสียงน้อยน้อยครับ ต้องไปเปิดมาแต่ฝั่งนั้นครับ เอาโลดบ่ บ่ซ้อนแจบ่ บ่ซ้อนก็บ่ซ้อนตั่วว่าซั้น ก็สิเหลือประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ไปเปิดมาแต่ฝั่งนั้นครับบัดนี้ ในที่นี้ผม ผมสิบ่ขี่มาจั่งซี้ครับ เพราะว่า จั่งใดล่ะ อธิบายบ่ถูกนะครับ คันว่าสิถอยดึง ก็คือถอยดึงเลยจั่งซี้นะครับ นะครับ เข้ามุมจั่งซั้นแหละค่อยเนียนครับ ดินตัวนี้นี่ไถยังบ่อยากเข้าอยู่ครับนี่ นี่นะครับ ในลักษณะถอยดึงคือจั่งผมเว้านะครับ ถอยดึงเพราะว่าค่อยสิบ่เสียเวลาครับนี่ เก็บหัวไว้ฟองหนึ่งครับ สิปล่อยแขนกลางไว้อีกครับบัดนี้ มันบ่เข้าเลิกติ ดูเบิ่งครับว่าก่อนสิไถมันเสมอกันบ่เนาะ ป่าก็จักรกรกดอกเว้ยล่ะ นี่ครับก่อนสิไถก็สิเสมอกันพอดีครับบัดนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับเสมอกันพอดีเลย บ่มีอันใดสูงกว่าอันใดครับ ก็สิประมาณนั้นเนาะครับ เซาเปแล้วครับผม เซาเปแล้ว เซาเปแล้ว เซาเปแล้วเพราะว่าทางมันกินท่อกันเบิดแล้วครับ ไว้ทางหน้าลงกดไว้ก็ เฮ็ดไปเพื่อให้มันเสร็จพร้อมกันครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับนี่ ก็สิประมาณนี้แหละนะครับ โอ้ ป่าก็มันรก ขี้เมานี่ปรับใหม่ครับเมื่อวานนี้ กดแหน่แล้วครับ สังเกตเบิ่งบักขี้เมาครับ เห็นบ่ครับบักขี้เมามันสิสักบ่คือจั่งมื้อวานนี้เห็นบ่ครับ สักลงระหว่างข้อต่อ อั่น ระหว่างที่ไถออกนั่นล่ะครับ เห็นบ่ครับ มันสิเข้าท่อกันเบิด ก็สิเป็นประมาณนี้แหละนะครับ นี่นะครับได้ไถคือเก่าครับ หว่างเลาไถมาว่างหั้นก็ได้ไถคือเก่าครับ เพราะแบบนี้แหละครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ไถครับนี่ เพิ่นสิปรับครับนี่ โอ้ย เพิ่นสิเก็บงานครับ เพิ่นค่อยสิปรับลงหั้น ครับ เก็บร่อง ไปแล้วครับ นี่ครับ มุมก็สิประมาณนี้ครับนี่ เนียนพอดีครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็